ผมมาจากไหนเนี่ยไม่สำคัญครับ แต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือ ผมแอนดี้เคพีบุ๊กกำลังจะพาคุณไปไหน กับ Home Buyers Guide ทำเลและเด่นโครงการไหนดีแอนดี้จัดให้ สวัสดีครับ คิดถึงมาก ๆ สัปดาห์นี้กำลังจัดให้ครับ กับทำเลเด่นที่บอกเลยว่า ติดที่สุด ไม่ใช่ว่าติดว่ารถเสียนะ <laughs> แต่ที่ติดเนี่ยเพราะว่าทำเลเขาดีมากใครก็อยากมาอยู่ นี่ที่ทางเขาเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นตลอดเลยนะครับ ใครมีที่ดินแถวนี้แล้วก็เก็บเอาไว้อย่าเพิ่งขายนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีต้องดูซะ เพราะว่าโอ้โหที่นี่นี่เขากำลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าถึง2สายด้วยกัน ไม่ต้องคิดแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูเองครับ รามอินทราเจอกัน รามอินทรานะครับ รามอินทราของผมเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะอยู่ใน top 5 ครับ top 5 ของทำเลที่รถติดที่สุดประจำปี 2561 ที่ผ่านมาด้วย อันนี้ทางจสร้อยเนี่ยเขาเป็นคนรวบรวมเอาไว้ บอกเลยว่าใจไม่ถึงอย่ามานะจ๊ะ เพราะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต้นตอของปัญหามันมาจากอะไร ก็มันมาจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าในพื้นที่นั่นเอง และไม่ใช่มีแค่สายเดียวนะครับแถวนี้นะครับเขามีถึง3สายด้วยกัน อันแรกเนี่ยสายสีแดงบางซื่อรังสิตครับ อันนี้อาจจะไม่ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่นะ สายที่2สีเขียวครับหมอชิดลำลูกกา เส้นนี้ทำให้พหลโยธินเนี่ยสะดุดเลยละครับ แล้วค่อยกระทบชิงมาถึงรามอินทราและสุดท้ายสายที่3สีชมพูแครายมินบุรี สายนี้โดนเต็มๆเลยครับ เพราะแนวก่อสร้างเกาะไปตลอดแนวถนนรามอินทราเลย แต่ฟังดีๆนะขอรับรถไฟฟ้า3สายที่ว่ามาทั้งหมดนี้ ทั้งแดงเขียวชมพู เขามีกำหนดสร้างเสร็จในปี 2563 ถึง 2564 นะจ๊ะ เอานะเอานะ 2-3 ปีเท่านั้นเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ถ้าคุณสนใจผมบอกเลยนะ ผมบอกเลย อย่ารอจนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อย ราคาที่ดินราคาบ้านคอนโด มันจะแพงขึ้นไปกว่านี้แน่ๆครับ เพราะตอนนี้เองการพัฒนาอื่นๆในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงก็ขึ้นมากันหมดแล้วนะครับ ถนนหนทางเชื่อมต่อกับเส้นทางสำคัญทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีโทเวพหลโยธิน และทางด่วนรามอินทรา สิ่งอำนวยความสะดวกมีครบอย่างแน่นอน เซ็นทรัลรามอินทรา คอมมูนิตี้มอลล์ บิ๊กซี โลตัส สถานศึกษาชั้นนำมากมายหลายแห่ง นี่เรียกว่ารอรถไฟฟ้าสร้างเสร็จ และปัญหาการจราจรทุกอย่างที่ตอนนี้เรากำลังเซ็งเป็ดกันอยู่เนี่ยคลี่คลายลงไปเท่านั้น ทิศทางการเจริญเติบโตของพื้นที่ก็ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลหรอกครับ ก็บรรดาโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆที่เกิดขึ้นในย่านนี้นั่นแหละ คอนโดแถวๆสะพานใหม่นี่เยอะมากครับ ถ้าอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยราคาก็ไม่ต่ำกว่าตารางเมตรละ 100,000 บาททั้งนั้น ส่วนฝั่งรามอินทราเอง แม้จะดูไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีรูปแบบที่หลากหลายทั้งคอนโดมิเนียมและโฮมออฟฟิศ โดยคอนโดมิเนียมเนี่ยติดถนนใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้าถือว่าราคายังไม่แรงมาก ราคาก็ประมาณ 8-9 หมื่นบาทต่อตารางเมตร หรืออาจจะแตะถึง 100,000 บาทก็เป็นได้ครับ ในขณะที่โฮมออฟฟิศก็กำลังมาแรงเช่นกัน ตามกระแสนิยมที่นักธุรกิจรุ่นใหม่ๆ เริ่มมองหาออฟฟิศส่วนตัว ที่ให้ความคุ้มค่ามากกว่าการเช่าพื้นที่ในอาคารสำนักงานต่างๆ และโซนรามอินทราที่มีคุณสมบัติด้านความสะดวกสบายครบถ้วน เหมาะสำหรับการลงทุนเป็นที่สุดนะครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ โอ้โห ตั้งแต่ได้ทราบข่าวกันมาว่าเดี๋ยวจะมีการสร้างเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีชมพูตลอดแนวเส้นของรามอินทราไปถึงนู่นนะแจ้งวัฒนะเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า มันจะ work มากๆ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ละครับ แต่พอทำขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เจริญแน่นอน ถึงแม้ช่วงนี้กำลังจะรถติดอยู่หนักหนาสาหัสก็ตามนะครับ แต่ทำใจนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เสร็จเนี่ยได้ข่าวว่าจะเสร็จเร็วๆนี้ด้วยนะครับรออีกนิดเดียวแล้วกัน โอ้โห ย่านนี้เป็นย่านสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งวัฒนะ ดอนเมืองวิภาวดีเกษตร โอ้ย ไม่ต้องกูรูก็รู้นะครับว่าเป็นทำเลที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเป็นที่สุด และก็ยังเหมาะสำหรับการทำธุรกิจอีกด้วย อ่ะ วันนี้ใครอยากอยู่ย่านนี้ เดี๋ยวแอนดี้จัดให้เลยดีกว่านะครับ เพราะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีนัดคนพิเศษจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวไปเจอกันครับ ตื่นเต้นมากๆคุณผู้ชมครับ อีกอึดใจเดียวจะได้พบกับสาวคนนี้แล้ว สาวที่เป็นทั้งนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย วันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเป็นพิธีกรที่เก่งกาจเหลือเกินฝีปากเธอนี่สุดยอดมาก แต่ในขณะเดียวกัน เธอได้ผันตัวเองเนี่ย ไม่ใช่ผันสิ เพิ่มอีกหน้าที่หนึ่งของการเป็นผู้บริหารนะฮะของบริษัทบริษัทหนึ่งที่เธอตั้งขึ้นมาครับ และตอนนี้ขายดิบขายดีเหลือเกินอาหารเสริมของเธอนั้น อย่าเพิ่งรู้สิ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ วันนี้นอกเหนือจากได้มาเจอเธอแล้วเนี่ย วันนี้ผมเชื่อว่าใครที่ชื่นชอบนะฮะในการที่จะซื้อห้องสักห้องหนึ่งแล้วแต่งออกมาให้เป็นตัวเองมีสไตล์และสามารถใช้ co-working space ได้แบบเต็มที่จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้สามารถบอกคุณได้ เขาสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเต็มที่ในทุกๆตารางเมตร แถมอยู่ในทำเลที่เธอเลือกแล้วว่า ตรงนี้แหละคือใจกลางย่านธุรกิจอย่างดีเลยทีเดียวครับ ที่นี่เลยครับ Nirvana at Work รามอินทราครับ ไป พร้อมแล้ว พร้อมไหมครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแพมแพ
สวัสดีค่ะ
ม
โอ้สวัสดีพี่เอ็ดดี้ค่ะโอ้สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเลยสู่บ้านของเชียร์
รู้จักกันแล้วหรือยังว่าเชียร์คือใคร
นี่ ถูกต้องเลย <laughs> นี่พี่เป็นไงบ้านหนูไงโอเคไหม
โอ้โห เดี๋ยวบ้านหนูอะไรยังไง
บ้านหนูไง
นี่มันโฮมออฟฟิศ
ก็บ้านของหนูอ่ะหนูโฮมออฟฟิศใช่ไหม
อ่ะ
หนูนอนที่นี่
อ่าฮะ
ทำงานที่นี่ กินที่นี่ใช้ชีวิตที่นี่ นี่มันบ้านของเชียร์
โอ้โห แล้วนี่มาอยู่นานหรือยังอะ
อะไรคะ อยู่สักพักแล้วค่ะแต่ว่าคือแบบว่าโอ้โหชอบมากสบาย
หรอ หรอ
เนี่ยแหละยินดีต้อนรับพี่เลยและทุกคน
ยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันอ่ะ
นะคะ ก็คือที่นี่นะคะก็คือ Nirvana at Work รามอินทรานะคะที่นี่เดินทางมาง่ายไหมล่ะ
ถูกต้อง
จากวงเวียนหลักสี่มาติดถนนใหญ่เจอเลย
เชียร์ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เต็มตัวว่าวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนเขาเรียกว่าการเพิ่มหน้าที่ของการทำงานบทบาทขึ้นมาเนี่ยเป็นผู้บริหารอะไรยังไงอยู่
ค่ะ เพิ่มบทบาท ค่ะ ก็ที่นี่ก็คือเป็นจริงๆแล้วเป็นโฮมออฟฟิศก็คือออฟฟิศของเชียร์คือชาเม่ ชาเม่ก็คือทำเกี่ยวกับอาหารเสริมทำเกี่ยวกับเป็นแบบ beauty product อะไรเงี้ยสุขภาพความงามอะไรอย่างนั้นผิวหุ่น
สุขภาพใช่ไหมหุ่นดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
cosmetic ปีนี้เข้าปีที่
ครับ
9 แล้วค่ะ
ว้าว
ได้ฤกษ์ในการสร้างออฟฟิศใหม่ด้วยเพื่อความก้าวหน้าที่ Nirvana at Work นี้เหมือนอยู่บ้าน Work at Home อ่ะอันนี้คือคอนเซปต์เลยนะคะ
Work at home ใช่ ไหม เอ้าเหรอจริงเหรอ
จริงๆจริงๆอันนี้คอนเซปต์เชียร์เลย เพราะว่าคือเชียร์อยากให้เวลาคนเดินเข้ามาหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอะพี่เวลาที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นกรอบมากๆทำงานปกติอะมันก็เหนื่อยละ
เอ้ย อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
มันก็เครียดละ เราต้องเอาอะไรชิลๆเอาอะไร relax ใส่เข้าไป
นะใส่เข้าไป
ให้มันสนุกขึ้นทำงาน
คือ
happy เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพาดูจริงๆ อย่างเงี้ย
นั้นถามก่อนได้ไหมอ่ะเพราะนี่คือรายการ
ค่ะ
Home Buyers Guide
ยังไงคะ
เรากำลังแนะนำคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยให้มาอยู่เหมือนที่เราอยู่
อ่า ค่ะ
และวันนี้เรามาอยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Home Office
ค่ะ
นะของ Nirvana at Work รามอินทรานั่นเอง
อ่าค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่นี่
ทำไมถึงต้องเป็นที่นี่
อ่ะหนึ่งและโลเคชั่นใช่ไหม
โลเคชั่น
ดีเวอร์
สะดวกสบายดีเวอร์ติดถนนใหญ่
ใกล้รถไฟฟ้าในอนาคต
และอนาคตรถไฟฟ้าสีชมพู เส้นนั้นจะมาลงใกล้ๆตรงนี้
ตรงนี้เลย
ฉะนั้นแล้วคือมันเหมาะกับครอบครัวเราเราคำนึงถึงคนของเราด้วยพนักงานเอ่ยอะไรการเดินทางเขาต้องสะดวก
ครับผม โอเค
ใช่ไหมคะ อันนี้ข้อแรก
ครับ
ข้อที่ 2 คือเชียร์รู้สึกว่าโครงการนี้มันมีประมาณ 60 ยูนิต ไม่วุ่นวาย ไม่เยอะที่จอดรถจอดรถได้เป็นร้อยๆคัน ตอบโจทย์ไปกว่านั้น
ครับ
คือการจัดการพื้นที่ข้างใน คือเราอะพูดตรงๆเชียร์ดูหลายที่มาก
ครับ
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย บางที่มันดูเป็นออฟฟิศออฟฟิศ มันรู้สึกแบบ
คือมันไม่ใช่เราใช่ไหม
มันไม่ใช่เรา
นะวันนี้จะเป็นไรไหมถ้าสมมติ Home Buyers Guide เนี่ยซึ่งพี่เนี่ยเป็นตัวแทนของคนดูทุกๆคนที่กำลังดูอยู่เนี่ย
ค่ะ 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 อ่าฮะ
ขออนุญาตมาเยี่ยมชมออฟฟิศชาเม่
โอ้โห มาขนาดนี้ เชิญเลยค่ะ
Let's go
Let's go ค่ะ นี่เป็นไง
นี่
สวยงาม
โอ้โห
นะคะ เนี่ย
นี่
เข้ามาเจอเคาน์เตอร์ตรงเนี้ย
เนี่ย
เห็นไหมสวยงามไหมล่ะคะพี่ เชียร์ชอบอะไรอย่างหนึ่งมากเลยรู้ไหมพี่
อะไรเอ่ย
เชียร์ชอบพื้นที่ที่มันโปร่ง
ถูก
เห็นไหมเราจะสามารถที่แบบเนี่ยดีไซน์อะไรก็ได้
ใส่ชาลงนาเลียอะไร
ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยมันสูงแบบประมาณ 5 เมตรอะค่ะ
ฮะ
5 เมตรนะพื้นที่จากตรงเนี้ยขึ้นไปตรงนู้นเนี่ย
5 เมตรเลยเหรอ
มาค่ะพี่
มา
เชิญ อันนี้เริ่มเข้าบ้านแล้วนะ เริ่มเข้าบ้านแล้วนะแต่นี่
แน่
อันนี้ค่ะ
หุยนี่มันห้อง meeting ป่ะ
ห้องประชุม คือต้องบอกว่าที่เนี่ยก็ช่วยทำให้เราเกิดไอเดียที่มันฟังก์ชันตอบโจทย์กันได้เหมือนมัน
ใจละ
sync กันพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจได้
จิ๊กซอว์ต่อกัน
โอเคอ่ะนี่เป็นห้องแรก
นี่ห้องแรกนี่ด่านแรกเองนะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไป
นะ ด่านแรกไปครับมา Nirvana at Work
ค่ะ
ให้ลิฟต์ด้วยเหรอ
ที่นี่รามอินทรานะ Nirvana @Work รามอินทรามีด้วย
อ่ะงั้นเราขึ้นเลยไหมครับ
ขึ้นเหรอคะ
ครับ
อ๋อแต่พี่สายฟิตนี่พี่แอนดี้
อ้าวทำไมอ่ะ
น้องพาไปทางนี้ดีกว่า
โอ้
มาก่อนสายฟิตนะ
โหว่าแล้วเชียว ให้เดิน4 ชั้นครึ่งเลยเหรอ
อันนี้ขึ้นไปชั้น2ก่อนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา
อ่ะโอเคไป
มาอันนี้ เป็นอีกชั้นหนึ่งนี่ขึ้นมาตรงนี้นี่แบบว่า เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ให้ชิลในการแบบมาแชร์ไอเดียกันเลยนะ
อ๋อนี่ออกไปได้ด้วย
ออกไปได้ด้วยตรงนี้ออกไปได้ด้วยทำเป็นพื้นที่สีเขียวไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ยเจ๋ง ก็ดีนะคือขึ้นมาแล้วอย่างที่บอกไปว่าเราใช้ทุกโซนของพื้นที่
ค่ะ ใช่
ให้คุ้มค่า เดี๋ยวก่อนอันนี้ตกลงนี่คือชั้นอะไรนะ
อะไร อันนี้ใช้คำว่าชั้นลอยนะชั้นครึ่งอะเนาะ
ชั้นลอยใช่ไหมชั้นครึ่ง
อันนี้คือเป็นฝั่ง graphic design แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นฝั่งแบบเหมือน work งานพวกออนไลน์ก็ใช้งานเต็มพื้นที่เต็มฟลอร์ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ดี ดีครับดีนี่ถือว่าชั้นลอยที่ใช้คุ้มค่ามากนะคุณผู้ชม
นี่ชั้นลอย <laughs> ชั้นลอยไม่ให้มันผ่านไปนะ
ถูกต้องถูกต้อง
จริง
อ่ะโอเคนี่ก็คือส่วนชั้นลอยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ชั้นต่อไปได้ไหม
ฉันต่อไปอยากพาไปมากไป
โอเค
มาค่ะพี่ นี่
อ้าวโห
ชั้นนี้แหละอยากให้มามาก
ทำไม
อ่ะก็นี่ไงพื้นที่พี่มันเต็มมากดูสิคือเราไม่ได้อยากให้ออฟฟิศเนี่ยมันเป็นแค่คำจำกัดความว่าออฟฟิศมันมีคำว่าโฮมออฟฟิศอยู่ตอนช่วงปาร์ตี้ปีใหม่50ชีวิตก็โอ้สนุกสนาน
ปีใหม่ อยู่ตรงนี้หมดเลยเหรอ
เพราะว่าจริงๆอันนี้เป็นห้องประชุมใหญ่
อ๋อห้องบอร์ดใช่ไหม
ห้องประชุมใหญ่แต่เรา ห้องบอร์ดเราเปิดกระจกอย่างเงี้ยแล้วเป็นพื้นที่ทะลุกันเราใช้แบบตรงนี้ทำกิจกรรมสันทนาการอะไรได้เลย อ่าฮะ
เหลืออีก2ชั้น
มีอีกไปพาไปดูดีกว่าค่ะไปค่ะ
ไป ดูดีกว่าครับ ไป
พี่ดีค่ะนี่ชั้น3อันนี้จะแบบว่าเสียงเริ่มเบาเพราะว่าชั้นนี้จะเป็นแบบส่วนใหญ่บอร์ดบริหารจะนั่งชั้นนี้กัน
โอ้ยสวัสดีครับ <laughs>
ห้องทำงานเสียงก็แถวๆนี้อย่างเงี้ยเนี่ยบัญชีอะไรเงี้ย GM อยู่ตรงนู้นอะไรแบบนี้
อันนี้
ฮะ
ไปทำเสียงดังไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวเลขผิดนิดเดียว พังเลยนะ
สมาธิเขาแน่วแน่มากเราอยู่ตรงนี้เขายังไม่หันมาเลยนิดแม้แต่นิดเดียว
นี่ ก็คือง่ายๆเลยว่าก็คือเชียร์เนี่ย
นะคะ ค่ะ
ทำชั้น3เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตได้เลยเนี่ยทำเป็น
อ่าฮะ
ห้องห้องห้อง
ใช่ อันนี้จะเริ่มแบ่งโซนละชัดเจนคือข้างล่างจะให้มีการ
ซึ่งมัน ถูกต้อง
connect กันเยอะหน่อย แต่ชั้นนี้เชียร์จะให้เป็นชั้นที่แบบเหมือนแบ่งพื้นที่ในการใช้สมาธิ แต่นี่เป็นชั้นทำงานชั้นสุดท้ายแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวไปอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวพาขึ้นลิฟต์ไปเดี๋ยว
ได้นะขอดูหน่อยโอเค โอ้ยคนนี้สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ออฟฟิศสวยค่ะใช้คำว่าออฟฟิศสวยนะคะ
<laughs> อ๋อใช่ ขอโทษที
มาค่ะพี่ เดี๋ยวเชียร์จะพาขึ้นลิฟต์ละ เพราะว่าลิฟต์ชั้นต่อไปนี่มีแค่เชียร์กับเพื่อนที่ขึ้นได้ เดี๋ยวอะไร
ห้อง private ใช่ไหม
ไม่ private เป็น private zone
ที่แบบว่าใครก็ขึ้นไม่ได้
อ่าฮะ
สื่อข่าวแล้วก็ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ต้องสองคนนี้เท่านั้น
แต่เราให้ home buyer ขึ้นได้ ไป เพราะว่าต้องสแกนนิ้ว
ไป เอาเหรอ
ต้องสแกนนิ้วแล้วก็ขึ้น
อันนี้สีลิปก็ให้อย่างนี้จริงๆเหรอ
อันนี้คือเราดีไซน์ให้เป็นตาม CI แบรนด์เราค่ะ
อ๋อ pink gold
จะเป็นแบบ pink gold เป็นสีที่เชียร์กับเพื่อนชอบ
เลิศมากเลย
นะคะ
คือไม่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมเจอน้องเขาตั้งแต่เด็กเลย
อะไร
ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่สูงกว่าผมอีกอะดูสิ
หนูอ่ะหนูก็ดูคอนเสิร์ตพี่แต่หนูเด็กจริงๆออกสตาร์ทเลยนะ
ว้าย เอ้า เขามาออก non-stop ด้วย
อ่ะไป ใช่
นี่อ๋อมีกล้องด้วยนะ
ใช่อ่ะสแกนหน้าหรือสแกนนิ้วเอาอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอโอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเจอกันข้างบนค่ะชั้นสุดท้าย เชิญค่ะอะไร
โอ้ยตื่นเต้น
นี่
เขาอยู่ไหมอ่ะ
ฮะใคร
เขาอยู่ไหมอ่ะ
เขาอะอยู่
อ๋อโอ้ยผมว่าจะ
เขาอีกคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลุ้นเอาว่าอยู่ไหมอันนี้เป็นแบบนี่เริ่มเป็นแบบชั้น
ไม่อยู่ โอ้
private แล้วค่ะ
อันนี้คือทั้งฟลอร์คือของหนูเลย
ใช่เป็นชั้นที่แบบเชียร์กับเพื่อนเนี่ยจะไว้แบบเหมือนตอนเนี้ยเหมือนเป็นโซน home แล้วซึ่งมันตอบโจทย์เชียร์กับเพื่อนมาก มันคือเหมือนแบบเราเป็นคน relax ไม่ซีเรียส
ครับผม
ฉะนั้นแล้วทำงานข้างล่างเนี่ยอาจจะจริงจังแล้วเราก็พยายามใส่พื้นที่แต่ละอย่างให้มันฟังก์ชันเป็นตัวเราแล้วข้างบนเนี่ยคือเป็นตัวเรามากๆ
เป็นตัวเราเข้าไปหน่อยด้วย ชัดเลย คือเข้าใจนะคุณผู้ชมครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะมีแบบพื้นที่แบบโล่งๆ
ค่ะ
เชลฟ์แบบ ว่างเปล่าเพราะว่านี่เพิ่งย้ายมาไง
อืม ใช่
จากออฟฟิศเก่ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะย้ายมาไม่นานเลย
มันมีอีกไหมอ่ะ
มีอีก Nirvana at Work ลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์สวยมากผู้ใหญ่ใจดีมาก
เอาไปสิครับอย่างนั้นไปสิครับ
ไปไหมคะ โอเคนะคะดิฉันขอให้คุณมีความสุขกับการชมค่ะจริงๆได้เลย
ได้เลย ไม่คือไปถึงได้ไอเดียเลยใช่ไหมอันนี้ได้ไอเดียแล้วแต่นู้นคือจะได้แบบภาพ
ได้
image ที่มันชัดขึ้น
พี่คะ ให้ภาพเล่าเรื่องเลยดีกว่า
นั้นขอบคุณเชียร์มากๆวันหลังพา
จริง ค่ะยินดีมากขอบคุณมากที่
มาดูอีกนะเพราะรู้สึกว่าจะซื้อหลายที่เลย
ค่ะ
แต่ต้องเป็น Nirvana Work
<laughs> จริง แน่นอนแน่นอน
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณเชียร์มาก
ขอบคุณที่มาเยือนนะคะขอบคุณที่มาเยือนชาเม่ด้วยค่ะ
ได้เลย อยู่ตรงลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์โอเค
เกษตรนวมินทร์แถวนั้นค่ะไป
ไปคุณผู้ชมเจอกัน
ส่ง
คราวนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งโฮมออฟฟิศที่ดีที่สุดเลยกับ Nirvana at Work ลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่า location ของเขาเนี่ยติดถนนใหญ่เกษตรนวมินทร์แบบนี้ไง อนาคตทางด่วนกับรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเข้ามาเพิ่มด้วยงานดีไซน์อาคารสไตล์ loft ก็สวยงามมีรสนิยมครับการใช้งานพื้นที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกตารางเมตรแถมยัง Exclusive สุดๆเพราะมีเพียงแค่ 48 ยูนิตเท่านั้นเอง โครงการเขาเนี่ยเน้นสุด ๆ เลยครับ เรื่องการสร้าง working culture จะเป็นแบบไหน อย่ารอช้ากันดีกว่าไหมเข้าไปสัมผัสกันแบบจะๆเลยดีกว่า กับ Nirvana @Work ลาดพร้าว-เกษตรนวมินทร์ เหมือนกันเลย <laughs> เป๊ะมากเลย
เมื่อ เป๊ะไหมครับ
เมื่อกี้เราเจอน้องเชียร์ไปแล้ว แต่ตอนนี้เรามาอยู่กับท่านผู้บริหาร
ถูกต้อง ครับ
พี่ปองสวัสดีครับ
พี่ป๋องครับสวัสดีครับ
นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งรอบนะครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชม
กับ Nirvana @Work นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว-เกษตรนวมินทร์
นวมินทร์ครับ
นะครับผม ซึ่งไม่ต้องตกใจไป ไม่ได้ยกจากตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ layout ของอาคารนี่เหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนกันเหมือนกันครับ
คือตั้งใจเลยใช่ไหมพี่
ตั้งใจอันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจ
แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะฮะจากเมื่อกี้นี้ที่เราได้พูดคุยกับน้องเชียร์ไปแล้ว
ครับ
เรื่องของ working culture
ครับ
มันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับที่เราเติบโตมาจากคำว่า working culture
อืม
นะครับ เนอวาน่าเองก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เติบโตมาจาก Home Office
ครับผม
นะครับเราถึงเข้าใจดีเกี่ยวกับ innovation ไปถึงไหนแล้ว
ไปไกลมากพี่เร็วมาก
รถไฟฟ้าสร้างกี่สายครับ
โอ้โห พี่จะให้ผมนับตอนนี้นิ้วไม่พอพี่
นั่นเลยครับถึงบอกว่าหลายๆสายทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับ
<laughs> เยอะมาก อ่า
การเดินทางเราเน้นอยู่แล้วว่าเรื่องโรงเรียนโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง
อืม
location เนี่ยสำคัญมากสำหรับการทำโฮมออฟฟิศย้ำนะครับว่าเราเติบโตมาจากโฮมออฟฟิศ
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเข้าใจดีว่าเหมือนแอนดี้ทำธุรกิจ
อืม
เราถึงเลือก Product Design จำนวนโครงการ
ครับ
เราไม่ได้มีเป็น 200-300 นะครับเพราะว่าอันนั้นไม่ใช่ละ
อืม มันเยอะ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการที่นี่เรามีแค่
อืม
48 ยูนิต
และ 48 ยูนิตนี่ที่จอดรถเนี่ยพอเพียงใช่ไหม
พอครับ เราตั้งใจอยู่แล้วนะครับว่า 48 ยูนิตเนี่ยมีพื้นที่จอดรถอยู่ 154 คัน
154 คันเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ว้าว
อย่าลืมว่ามีลูกค้ามีแขก
อืม
นะครับมีพนักงานนะครับแต่การหมุนเวียนของโฮมออฟฟิศต่างๆนานาก็หมุนเวียนเหมือนกันเหมือนอาคารสูงทั้งโครงการเนี่ยมีอยู่
ครับ
7 ไร่
7 ไร่
7 ไร่แต่มีแค่ 48 ยูนิตกับพื้นที่จอดรถ 154 คัน
คราวนี้ 48 ยูนิตเนี่ยมีการแบ่งเป็น type ด้วยไหม
มีครับมีครับเราแบ่งเป็น2
มีกี่ type ยังไง
type นะครับ
โอเค
type A และก็ type B
โอเค
type A เนี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่หน้ากว้างของอาคาร 8 เมตร
ครับ
นะครับ 8 เมตรเนื้อพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด
อืม กว้าง
452 ตารางเมตรนะครับ
โอ้
ซึ่งใน 452 ตารางเมตรเนี่ยนะครับเป็น
ครับ
4 ชั้นครึ่ง
4 ชั้นครึ่ง
4ชั้นครึ่งนะครับใน 4 ชั้นครึ่งเนี่ยจอดรถ
อืม
3 คันนะครับ fix ที่จอดรถให้นะครับแล้วก็จะมี
ครับ
2 ห้องนอน
อืม
โฮมออฟฟิศมี 2 ห้องนอน
ที่อยู่ด้านบน
ย้ำใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ พนักงานเนี่ยถ้าเป็น Type A เนี่ยเราจุได้ถึง 40-50 ท่าน
อย่างนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน
โอเค
นะครับ
นะครับ
ส่วน Type B Type B เนี่ยคือหน้ากว้าง 6 เมตร
โอเค
นะครับ6 เมตรเนี่ย มี 1 ห้องนอน
ครับ
นะครับ4ชั้นครึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย 363 ตารางเมตร
โอเคนะคราวนี้เราเข้าใจในตัว product line แล้ว
ครับผม
นะครับคราวนี้อย่างอื่นอีกไหมที่เราจะต้องรู้ก่อนที่จะเข้าไป
ไลฟ์สไตล์สำคัญที่สุดในการที่จะออกแบบเพื่อให้เข้ากันระหว่างผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของกับ staff ที่เป็นลูกน้องทำยังไงให้มีความสุข งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับ
โอเคได้เลยแหมเป็นการเปลี่ยนความคิดอะไรหลายๆอย่างในตัวผมเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องครับเชิญครับ
ไปครับมา โอ้โห โอ้โถงมาก
เป็นยังไงบ้างครับคำว่าไลฟ์สไตล์
เห็นภาพ
ไลฟ์สไตล์ที่ดีเป็นยังไง
เห็นภาพเลย
ครับ การต้อนรับนะครับ
นี่ขออนุญาตนะฮะ นั่งขอนั่งหน่อยขอนั่งดูเป็นตัวอย่างซะหน่อย
ครับเป็นรุ่นใหม่นะครับนี่คนรุ่นใหม่นะครับออฟฟิศของคนรุ่นใหม่จะแตกต่างกัน
นี่ นี่ นี่ถือว่าเป็นห้องรับรองที่ดูโอเคมากๆเลยนะ
ครับผม
เออ
สไตล์อะไรครับนี่คือสไตล์ loft ที่เราทำ
นี่เป็นสไตล์ loft
ใช่ใช่ใช่ กลุ่มคนส่วนใหญ่นะครับพวกครีเอทีฟ
ครับ
มักจะชอบสไตล์ loft เพราะเขาครีเอทีฟในการคิด
ครับ
แนวสร้างสรรค์ แนวนวัตกรรม หรือ marketing หรือ advertising ก็แล้วแต่ หลายสิ่งหลายอย่างและที่สำคัญที่สุด
เข้าใจได้
มีลิฟต์ด้วยนะครับ
นี่อยู่ด้านนี้
สำคัญที่สุด
นี่
นะครับลิฟต์สามารถที่จะใช้ทุกชั้นทุกฟังก์ชันได้สูงสุด
ครับผม นั่นนะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้นอกจากจะขึ้นลิฟต์แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดด้วย
ครับ ครับผม
เพราะชอบมากคุณผู้ชมคุณดูสิครับ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือบันได standard
ครับ
แต่อันนี้
เป็น decorate ตามผู้บริโภคที่ต้องการเป็น stand
เหมือนเป็นอัฒจันทร์เป็น stand อ๋อ
ถูกต้อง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 
floor to ceiling เท่าไหร่เนี่ย
5 เมตร 40
ว้าวนี่เฉพาะชั้นแรกนะ
ขึ้นไปดูชั้นลอยกันว่าชั้นลอยเนี่ยมีประโยชน์ทำอะไรได้บ้างพื้นที่ใช้สอยของคนรุ่นใหม่
โอเค ได้เลยครับมา
เชิญครับ แม้ว่าจะเป็นส่วนเพิ่มในการทำที่ประชุม
ครับผม
เห็นไหมครับว่าที่ประชุมก็ยังสามารถได้อีกนะครับถึง6ที่นั่ง
ชั้น2ใช่ไหมฮะ โอ้โห คิดอะไรเสร็จปุ๊บออกแบบมาเสร็จปุ๊บได้ของมา
ทำเลยครับ
ห้องนี้เลย
ทำเลยครับถ่ายรูปจริงเลยทุกอย่าง อีกชั้นหนึ่งครับ
แน่นอนต้องไปดูอุ้ยตื่นเต้น
ต้องไปดูต้องไปดู เชิญครับ อันนี้ก็เป็นชั้นของผู้บริหาร ห้องคุณเอ็ดดี้ครับ
โอ้โหแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้โต๊ะ
เลขาเลยครับเลขาคุณเอ็ดดี้เลยครับ
อ๋อ secretary อยู่ตรงนี้
มีชื่อเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห เนี่ยทำได้สวยมากคุณผู้ชมครับ เพราะตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผนังทึบใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วก็ ตีออกมา
สามารถเปลี่ยนเป็นกระจกได้
เป็นกระจก ไหนดูซิ
มาดูครับเอนดี้ห้องนอนผู้บริหาร
โอ้ โหเดี๋ยวก่อน
ของผู้บริหารจัดเต็มครับทั้งฟลอร์เอาไปเลย
อย่างนี้เลยเหรอครับ
อย่างนี้เลยครับ
อันนี้มันเหมือนกับ เพนท์เฮาส์เลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับวัตถุประสงค์เป็นเพนท์เฮาส์ของผู้บริหาร
คือ มี2ห้องนอน
2ห้องนอน
1 master แล้วก็1ห้องเล็ก
ครับห้องน้ำแยก ห้องน้ำแยกด้วย เชิญเลยครับแอนดี้ ห้องนอนขนาดใหญ่
เพนท์เฮาส์แท้ๆนะฮะส่วนด้านในก็เป็นห้องน้ำ
ใช่ครับ เป็นห้องน้ำส่วนตัว
คุณผู้ชมครับถ้าใครสนใจนะฮะวันนี้เรามาอยู่นะฮะอันนี้เป็นโลที่2ของ Nirvana @Work นะครับก็คือลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์นะครับเอ๊ะแต่เราจะบอกคุณผู้ชมไงว่าเอ๊ะของเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยอะ ยังไงฮะ
มาง่ายๆเลยครับ
ยังไงฮะ
เราอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับสามารถที่จะมาทางด่วนก็ได้นะครับ
ครับ
ใกล้กับทางเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับของเรานะครับแล้วก็ใกล้กับติดกับโรงเรียนเลิศล่า
ก็คือ
ติดถนนใหญ่ครับ
เอาเลิศล่าเนี่ยเป็นหลักไว้เลย
ใช่ครับติดถนนใหญ่เลยครับเรียกว่าโครงการเราติดกันเลย
นะครับ โอเค ราคาเท่าไหร่
Nirvana @Work ลาดพร้าวเกษตรนวมินทร์เริ่มต้นที่ 15-30 ล้านครับ
15 ถึง 30 ล้านคุณผู้ชมครับ แล้วบวกตกแต่งที่ตรงนี้ผมดูไปแล้วก็ประมาณคร่าวๆว่า 3-4 ล้านเนาะ
ใช่ครับถูกครับถูกครับ
บวกเข้าไปต้องเผื่อไว้หน่อยนะคุณผู้ชมครับเพราะมันเป็นโฮมออฟฟิศ
ถูกครับ ถูกครับถูกครับ
มันไม่ใช่ว่าจะมาโล่งๆแล้วก็คือย้ายบริษัทเข้ามาได้เลยโอ้โหวันนี้สุดยอดเลยขอบคุณพี่ปอมากๆขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้แชร์ไอเดียเหมือนสอนน้อง
ถูกถูก ครับ ใช่ครับ
นะและให้ความคิดนะให้กับคุณผู้ชมได้เปิดโลกทัศน์ใบนี้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ
ครับ ครับ
ครับ
อย่าลืมบัตรเครดิตครับ จองเลยครับ NS ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ NS ด้วยโอ้ย วันนี้ต้องขอบคุณเนอวาน่ามากๆนะครับขอบคุณทั้งผู้บริหารและรวมไปถึงน้องเชียร์ด้วยนะครับที่พาเรามาดูสิ่งดีๆที่เนอวาน่าจัดให้ใครที่ชอบโฮมออฟฟิศที่มีสไตล์ loft modern แบบนี้ต้องจัดเลยนะครับเกษตรนวมินทร์และรามอินทรา2ที่นี้ผมบอกเลยว่าคุณต้องมาดูกับตาครับแต่วันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้คุยกับผู้บริหารแล้วเนี่ยผมได้ข้อคิดอะไรบางอย่างรู้ไหม ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำมันก็จะเปลี่ยนตามทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าชีวิตคุณนั้นก็จะเปลี่ยนตามไปโดยปริยายขอรับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ Home Buyers Guide วันนี้แอนดี้เขมมุกและทีมงานของเรารู้สึกดีใจและมั่นใจมากๆว่าเนวาน่านั้นทำให้คุณสามารถเปลี่ยนความคิดคุณได้ถ้าคุณได้มาดูจริงๆและมาอยู่กับเขาครับ คุณจะได้สิ่งดีๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะวันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จ ลองคิดดูใหม่นะครับ แต่อย่าคิดเปลี่ยนใจดูรายการนี้แล้วกัน Home Buyers Guide ทำเลเด่นโครงการไอดีแอนดี้จัดให้อย่างแน่นอนอย่างนี้ทุกสัปดาห์ แต่ถ้าคิดถึงอย่าลืมนะครับ เข้าไปดูใน YouTube Channel ของผมเองครับ กับ Home Buyers TV นะครับ และเจอกันใหม่ 10 โมงครึ่งแบบนี้ สดๆ Facebook Live กันนะจ๊ะ home.co.th วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ